สวัสดีครับฤกษ์งามยามดีนะฮะกับตอนนี้นะครับกับรถที่อยู่ข้างหลังผมนะฮะ Toyota Fortuner Legender เห็นตั้งแต่ขั้นตอนการเคลือบครั้งแรก การนำไปอบอินฟราเรดนะฮะรวมถึงการพามาส่งงานแบบไลฟ์สดอย่างนี้ทำกันทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันครั้งที่สามแล้วนะครับกับรถคันนี้นะครับรถ Toyota Fortuner Legender ตัวนี้นะครับเคลือบแก้วโครงสร้างเซรามิกน้ำยาของเราเมกาเซรามิกตัวนี้นะฮะจะปรับโครงสร้างของตัวสีนะครับให้มีเป็นสีเซรามิกเกิดจากปฏิกิริยาของน้ำยาเคลือบแก้วนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยผมขอพาเข้าไปชมกันพร้อมกันตอนนี้ผมขอเช็คเสียงหน่อยว่าเสียงเนี่ยได้ยินชัดเจนกันไหมนะครับก็ถ้าได้ยินก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเสียงชัดเจนไหม โอเคชัดเจนนะผมขอเข้าไปดูเลยนะครับกับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะให้ดูที่ทั้งแสงที่หน้าผมแล้วก็แสงที่ตัวรถก่อนนะครับจะได้รู้ว่าดูแล้วมันไม่หลอกตานะครับไม่รู้ว่าใครหลอกกันตอนนี้จะบอกได้เลยปกติผมก็หลอกกับรถแต่ตอนนี้รถหลอกกับผมนะฮะเพราะว่ารถเนี่ยนะครับขับไปไหนใครก็เหลียวใครก็มองหนึ่งเรื่องของโมเดลรุ่นนี้อยู่แล้วเป็นรถที่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะในท้องตลาดเป็นไปหมดเลยเยอะมากผมเห็นผมยังชอบเลยยังอยากขับรุ่นนี้มากๆได้ทำทุกๆวันได้เห็นทุกๆรุ่นรุ่นย่อยก็จะมีทั้งหมดสี่รุ่นนะครับจะเป็นตัว สองจุดสี่ อ่า สองจุดสี่ ขับสี่ สองจุดแปด สองจุดแปด ขับสี่ จะบอกว่าแต่ละรุ่นนะครับความสำคัญของตัวรถไม่เหมือนกันจะบอกว่าหลายๆคนบางคนเลือก สองจุดสี่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะซื้อตัวใหญ่แต่บางคนไม่จำเป็นต้องซื้อตัวใหญ่ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัว สองจุดแปด มานะครับขับในเมืองเนี่ย สองจุดสี่ เหมาะมากแต่บางคนเนี่ยอยากได้ สองจุดสี่ ได้ขับสี่ด้วยก็เผื่อว่า ขับไปบางที่ที่อาจจะต้องลุยนิดหน่อยก็เป็นความจำเป็นหรือว่าหรือหรือหรือเป็นจุดประสงค์ของเขาการออกรถมาแต่รุ่นไม่ใช่ว่าเอ่อรถตัวร่างจะถูกตัวบนจะแพงไม่ใช่นะครับแต่ละคนมีจุดประสงค์ในการใช้งานไม่เหมือนกันอย่างรุ่นนี้นะฮะเป็น สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ปกติไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่บางคนจะขับสี่ก็ต้อง สองจุดแปด ไปเลยจะได้มีกำลังเครื่องแรงอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดเอ่อเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การใช้งานถ้าคันนี้นะวิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆ สองจุดแปด ดีแต่ถ้าวิ่งในเมืองเมื่อไหร่ สองจุดแปด กินน้ำมันทันทีนะครับคันนี้วิ่งในเมืองก็ได้ วิ่งต่างจังหวัดลุยๆหน่อยก็ได้อ่าแต่นี่คือความจุดประสงค์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่ออกรถมาแล้วทุกคนอยากจะรักษารถให้ ดูกับเราไปนานๆบอกได้เลยว่าลูกค้าท่านนี้นะครับพี่อ๋องเนี่ย คันนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครได้คันนี้ไปตอนที่เขาจะขายผมว่าลูกค้าได้รถที่ดีที่สุดเลยเพราะรถคันนี้นะครับก่อนหน้าจะเป็นคันนี้ก็เป็นนิสสันเทน่าลูกค้าดูแลรถดีมากนะฮะมาถึงคันนี้ก็ยังคงเคลือบแก้วกับเราเสมอแต่ตอนนั้นเทคโนโลยีไม่เหมือนกับตอนนี้ยังไม่ยังไม่เป็นเซรามิกตอนนี้เป็นเซรามิกเรียบร้อยแล้วผมขอกลับกล้องไปดูด้านหลังดีกว่านะครับ ว่าความเงางามนะที่ไม่หลอกตาเป็นยังไงเมื่อกี้มีหลอกหลอนนิดหน่อยเพราะมีพิธีกรหน้าตาดีอยู่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้รถหล่อแล้วนะครับได้แต่เสียงก็เป็นเสียงผมชัดเจนคนเดียวคนเดิมนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ รถสีขาวพยายามจะมาโชว์ในห้องสีดำๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะโชว์แต่ความเงานะครับแต่ว่าถ้าไปออกข้างนอกเนี่ยมันก็จะไม่เห็นอะไรเลยมันจะสว่างไปหมดเลยกับรถ Toyota Fortuner Legender นะครับคันนี้เคลือบแก้วในสเต็ปเมกาเซรามิกนะฮะภายนอกทั้งหมดสอง coat ไฟหน้าไฟท้ายสอง coat ล้อแม็กหนึ่ง coat นะฮะกระจก รอบคัน หนึ่ง coat ตัวกระจกจะอยู่กับตัวรถเอ่อน้ำยาจะอยู่กับตัวกระจกประมาณหกถึงหนึ่งปีหกเดือนถึงหนึ่งปีนะแต่ตัวสีรถจะอยู่ประมาณสามปีอันนี้ผมบอกได้เลยว่าอยู่ถึงแน่นอนยิ่งดูแลรักษาด้วยการ maintenance กับ ทางร้านที่เขาแนะนำที่คุณทำเนี่ยเขาแนะนำยังไงให้ทำตามอย่างที่เขาบอกนะครับรถจะอยู่ดูอยู่กับท่านไปอีกยาวนานเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับรถคันหนึ่งที่ทำการเคลือบแก้วไม่ใช่เพียงสำคัญการเคลือบแก้วครั้งแรกเท่านั้นนะครับจะอยู่ที่การดูแลหลังจากที่เราเคลือบไปด้วยนะครับสำคัญที่สุดนะฮะอยู่ที่ตัวท่านเจ้าของเองนะฮะ ให้นำรถเนี่ยเข้าไปดูแลรักษากันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นสองเดือนหกเดือนหรือแล้วแต่ลูกค้าสะดวกมันจะทำให้การทำงานในครั้งต่อๆไปของช่างผู้ทำเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็รถของท่านเจ้าของเนี่ยก็จะมีการตรวจเช็คเรื่องริ้วรอยต่างๆรอบๆคัน ไปด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้งานมาตลอดไม่เคยดูแลเลยไม่เคยรู้เลยว่ารถตัวเองมีรอยอย่างเงี้ยกลับมาถึงก็มีรอยแล้วมีรอยลักยงลักยิ้มเงี้ยก็จะได้หนึ่งจะได้รู้นะครับไปจอดที่ไหนต้องระวังยังไงอย่างเงี้ยอ่ะจะได้ปรับปรุงกับแก้ไขได้ทันบางทีไม่รู้เลยปีนึงผ่านไป จอดตรงนี้มาตลอดไปจอดผิดที่ผิดทางมาตลอดโอ้ทั้งขี้นกทั้งขี้แมลงข้ามน้ำข้ามฝุ่นเพียบนะครับอันนี้เห็นนะฮะ สวยจริงๆนะครับกับหน้าอย่างนี้ไปไหนใครก็เหลียวเพราะว่าเป็นรถที่เป็นรถที่ยอดนิยมเป็นรถที่อยู่ในฝันของใครหลายๆคนที่อยากจะมีไว้ใช้นะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นรถที่ใช้งานได้คล่องตัวมากๆจะบอกว่าอย่างนี้มุมมองในการขับขี่นี่ไม่ยากนะขับคันนี้ขับกระบะได้ขับคันนี้สบายอ่ะเพราะว่ามุมมองการขับขี่นี่แตกต่างแล้วก็ไปต่างจังหวัดเนี่ย คือเป็นรถสายต่างจังหวัดมากๆจะไปไหนก็ไม่ต้องกลัวว่ารถจะไม่สามารถบรรทุกคนได้บรรทุกของได้คันนี้นี่นั่งไปสี่คนกระเป๋าสี่ใบใหญ่ๆก็ได้นั่งไปหกคนกระเป๋าไม่ใหญ่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับก็สามารถไปได้เพราะหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้ว สองจุดสี่ สมัยนี้ไม่ธรรมดานะครับเมื่อก่อน สามจุดศูนย์ นี่ ก็แรงแล้ว สองจุดสี่ ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็แรงเท่ากับ สามจุดศูนย์ ในสมัยก่อนต้องมีเทอร์โบ มีช่วงล่างที่ดีนะครับ กับโตโยต้านี่ผมเป็นเซลล์ขายรถหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับ กับรถยนต์ที่เข้ามาเคลือบแก้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Fortuner Legender นะครับ สีขาวมุกนะที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยสีขาวมุกนะ แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ คือตัวขับสี่นะครับ เสร็จสิ้นแล้วส่งงานลูกค้ามารอแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอส่งงานกันตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ท่านของรถด้วยครับพี่อ๋อมขอบคุณมากๆจริงๆครับ ทั้งรถตัวเองแล้วก็รถที่แนะนำมาหลายๆคันขอบคุณจริงๆครับ วันนี้มิกกี้เสกรถสวยลาไปก่อน สวัสดี